เนี่ยหน้าฝนเนี่ย คือบางครั้งหน้าฝนเนี่ยฝนมันไม่ตกเหนือเขื่อน
อ่า
มันก็เลยไม่มีน้ำในเขื่อนเก็บไว้สำหรับหน้าแล้ง ฝนหลวงเขาก็ต้องไปทำถูกไหมฮะต้องไปทำฝนหลวงเพื่อจะเติมน้ำลงใส่ในเหนือเขื่อนเพื่อให้เก็บไว้
ต้องไปเติมค่ะ อ่า ไปทำในพื้นที่ลุ่มน้ำไม่ใช่ไปทำตรงเขื่อนเป๊ะนะ
ครับ ครับครับครับ
ความหมายไม่ใช่ว่าโอ๊ยไปทำฝนให้มันลงตรงที่เป็นเขื่อนนะ
เหมือนกับที่มีสุภาษิต
ไปลุ่มลำน้ำค่ะ
ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ถูกไหมครับ
มันฝนตกไม่ทั่วฟ้าจริงๆนะคือเราบินทำงานเราก็เห็นโอ้โหอีตรงนานี้ฝนตกนานี้ฝนไม่ตกนึกออกไหมเราเห็นเลยค่ะเพราะมันตกเป็นก็เมฆมันเกิดตรงไหนมันก็ฝนตกนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะทำให้มันมากที่สุดเพราะ หลักการของฝนหลวงอย่างนี้ค่ะพูดง่ายๆจำง่ายๆก็คือว่า เราไปเพิ่มฝนธรรมชาติ เราไปเพิ่มฝนธรรมชาติสามเพิ่มเพิ่มอะไรบ้างหนึ่งเพิ่มปริมาณฝน ฝนธรรมชาติสมมุติว่าจะตกสัก แก้วหนึ่งสามแก้วได้ไหม เพิ่มระยะเวลาของการตกของฝน จะตกสัก10 นาที15 นาทีเนี่ยครึ่งชั่วโมงได้ไหม เพิ่มที่สอง เพิ่มที่สามคือเพิ่มพื้นที่ค่ะเพิ่ม area จะตกแค่ตำบลเดียวเฮ้ยเอาทั้งอำเภอได้ไหมนี่เราไปกระตุ้นธรรมชาติแบบนี้
ผมสงสัยอย่างนี้ ไอ้สามเพิ่มเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ไอ้เพิ่มปริมาณเนี่ยเข้าใจละ
ค่ะ
ไอ้เพิ่มพื้นที่เนี่ยเข้าใจได้ประโยชน์ตรงเหมือนกัน
เห็น
ไอ้เพิ่มระยะเวลาเนี่ยมันเพิ่มไปเพื่ออะไรเพราะว่าเพิ่มระยะเวลามันก็คือเพิ่มปริมาณไหม
ใช่แต่ว่าการตกฝนไม่ได้
ไม่เพียงพอกันพี่เบิร์ต
มันไม่ได้อยู่กับที่เนาะ เมฆเคลื่อน
อ่า
ถ้ามันนานแล้วมันก็ คลุมมากขึ้น
โอเคโอเคแล้วผมเห็นประโยชน์อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราต้องการจะเพิ่มฝนมาเพื่อดับไฟป่าเนี่ยมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาที่นานขึ้นเนาะ
ค่ะแต่ไฟป่าเดี๋ยวต้องอธิบายนิดนึง